อัลกุรอานแค่ชีวิตสัตว์ที่เกิดมาและถ้ามันตายมันจะเป็นอะไรแค่นี้ในอันกูระเบื่อพูดเยาะเย้ยไม่มีคำสอนเพราะไม่รู้เรื่องจึงไม่พูดถึงเรื่องชีวิตสัตว์ คนเม้นเนี่ยไม่รู้เรื่องก็คือไม่ได้มาอ่านอัลกุรอานแล้วทำเป็นรู้ดีว่าไม่ได้พูดถึงสัตว์โอเคในอัลกุรอานเนี่ยได้บอกเกี่ยวกับสัตว์เอาไว้ว่าวันนั้นเนี่ยوإذا الوحوش حشرتสัตว์เนี่ยจะถูกนำมารวมกันในวันพิพากษาและในฮะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งมีฮะดีษท่านนบีเนี่ยบอกไว้ว่าสัตว์เนี่ยจะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาในตอนนั้นก็จะมีทั้งมนุษย์ยินและสัตว์ซึ่งสัตว์เนี่ยจะถูกมาให้คืนสิทธิ์ที่ถูกอธรรมระหว่างกันเช่นสัตว์ที่มีเขาเอาเขาไปทิ่มแทงสัตว์ตัวที่ไม่มีเขาเนี่ยในโลกหน้าสัตว์ตัวที่ถูกอธรรมก็ต้องไปคืนเอาสิทธิ์นั้นคืนซึ่งอันนี้เป็นแสดงให้เห็นถึงวันนั้นเนี่ยจะมีแต่ความยุติธรรมคืนความยุติธรรมให้กันทั้งหมดและสัตว์ทั้งหมดเนี่ยเมื่อคืนสิทธิ์ให้แก่กันทั้งหมดแล้วสัตว์อัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมาให้มารับอามานะห์เหมือนกับมนุษย์และยินฉะนั้นการที่แสดงจุดนี้เนี่ยก็คือให้เห็นถึงความยุติธรรมของอัลลอฮ์แล้วพอสัตว์คืนสิทธิ์กันทั้งหมดสัตว์ก็จะกลายเป็นฝุ่นดินไปและจุดนี้แหละในอัลกุรอานก็ได้กล่าวไว้เมื่อบรรดาผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ในโลกหน้าเนี่ยเห็นสัตว์ได้กลายเป็นฝุ่นดินเขาก็จะกล่าวขึ้นว่ายากูลุนกาฟิรุยาไลจานีกุนตุตุรอบาโอ้ถ้าเกิดฉันเนี่ยได้กลายเป็นฝุ่นดินเสียก็จะดีซึ่งจุดนี้เนี่ยบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์โดยที่ตอนมีชีวิตบนโลกนี้เนี่ยรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าอิสลามเป็นความจริงแต่เลือกที่จะดื้อดึงไม่ยอมรับโลกหน้าพอเจอนรกเจอการตัดสินในวันพิพากษาของจริงเนี่ยก็จะกล่าวว่าอยากที่จะเป็นเหมือนกับสัตว์เหลือเกินอยากที่จะสูญสลายหายไปแต่ว่ามันไม่ได้แล้วเพราะมนุษย์เนี่ยเลือกที่จะมารับอามานะแล้วบั้นปลายก็เหลือแค่นรกกับสวรรค์ซึ่งเมื่อสอบตกปฏิเสธเนรคุณต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงมีบุญคุณที่สุดเนี่ยก็ต้องไปพบกับนรกตลอดกาลซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมากฉะนั้นตอนที่มาถามเรื่องสัตว์เนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่าสัตว์ก็เป็นสิ่งที่มาให้มีระบบนิเวศที่สมดุลให้มนุษย์เนี่ยได้ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์และอย่าได้เนรคุณต่ออัลลอฮ์เพราะฉะนั้นในโลกหน้าถ้าเกิดเนรคุณต่ออัลลอฮ์เนี่ยก็จะกล่าวที่จะอยากจะเป็นฝุ่นดินตามสัตว์ไปเหลือเกินซึ่งในตอนนั้นมันก็จะไม่ทันแล้วฉะนั้นการมาแสวงหาความจริงศึกษาอิสลามพิสูจน์การมีอยู่จริงของพระเจ้าอย่างเป็นรูปธรรมให้ชัดเจนว่าอัลลอฮ์เนี่ยมีอยู่จริงมารับอิสลามยังเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากต่อชีวิตมนุษย์เพราะมนุษย์เนี่ยเราก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีสติปัญญาที่เหนือบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มนุษย์ได้คิดค้นสิ่งนู่นนี่นั่นขึ้นมาเนี่ยที่ได้สร้างสิ่งต่างๆสัตว์เนี่ยไม่สามารถทำได้เลยแน่นอนอัลลอฮ์ได้ให้เห็นชัดขนาดนี้แล้วว่ามนุษย์เนี่ยมีความพิเศษในเรื่องสติปัญญาเหนือสิ่งมีชีวิตอื่นย่อมแลกมากับการที่ต้องรับอามานะห์ในการเชื่อฟังบทบัญญัติต่างๆที่อัลลอฮ์ได้ให้ลงมาฉะนั้นถ้าถามถึงเรื่องสัตว์เนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่าสัตว์มาเป็นสัญญาณมาเป็นความโปรดปรานแก่มนุษย์แล้วอย่าได้เนรคุณต่ออัลลอฮ์ต้องไปศึกษาหาความจริงอย่างบริสุทธิ์ใจแล้วมารับอิสลามยอมจำนนต่ออัลลอฮ์โลกหน้าเราจะได้ไม่ต้องมากล่าวคำนี้เพราะผู้ที่กล่าวคำนี้นะคือบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ก็คืออยากที่จะสูญสลายหายไปเหลือเกินซึ่งมันไม่ทันละถ้าชอบเรื่องสัตว์มากก็ไปดูเรื่องสัตว์ในอัลกุรอานเป็นหลักฐานให้มนุษย์ได้ใคร่ครวญกันผมก็ขอแถมเกี่ยวกับสัตว์ชนิดหนึ่งแล้วกันที่อัลกุรอานเนี่ยได้พิสูจน์ว่ามาจากพระเจ้าอย่างแท้จริงเนี่ยก็คือเรื่องผึ้งอัลลอฮ์เนี่ยได้พูดถึงผึ้งเอาไว้ในสุเราะห์ที่16อายะที่68และ69อัลลอฮ์ได้บอกไว้ว่า
อัลลอฮ์เนี่ยได้ดลใจนะครับแก่ผึ้งว่า อานิตตะคีรีจงไปทำรังอ่ะมีนั่นจีบานตามภูเขามีนั่นจีบานหรือบูยูตันนะครับไปทำรังตามภูเขาว่ามีนัชชาจารีและตามต้นไม้ว่ามีมายะริชูน
ทำรัง
ตามที่พวกเขาทำร้านขึ้นอัลลอฮ์ได้สั่งผึ้งได้บัญชาแก่ผึ้งได้ดลใจแก่ผึ้งให้ไปทำรังตามภูเขาตามต้นไม้อะไรถ้าเราดูนะครับกริยาคำสั่งเนี่ยภาษาอาหรับจะมีเพศชายเพศหญิงนะครับคำในภาษาอาหรับเนี่ยจะมีเป็นเพศชายหรือเพศหญิงแต่คำสั่งที่อัลลอฮ์ออกเนี่ยอัลลอฮ์ออกกับเพศหญิงไม่ได้ออกกับเพศชายแต่ในภาษาอาหรับมันจะมีนะฮละตุนกับนะฮลุนแน่นอนถ้าอัลลอฮ์ใช้คำว่านะฮละตุนเนี่ยอัลลอฮ์ใช้กับอินิตตะคีรีคำว่านะฮเนี่ยในภาษาอาหรับเนี่ยบ่งถึงผึ้งเป็นกลุ่มประเภทของผึ้งแต่อัลลอฮ์ใช้คำว่าประเภทของผึ้งเนี่ยที่ไปทำรังตามต้นไม้ตามภูเขาเนี่ยอัลลอฮ์ใช้ว่าผึ้งเพศหญิงผึ้งตัวเมียอัลลอฮ์กล่าวต่อไปซุมมากุลีและเจ้าอัลลอฮ์สั่งผึ้งตัวเมียเนี่ยกุลีภาษาอาหรับสั่งเพศหญิงจงกินจากผลไม้ทั้งหลายทุมกุลีมิงกุลิสมารอตจากจงกินจากผลไม้ทั้งหลายฟัสลูกีและจงดำเนินตามทางของพระเจ้าของเจ้านะครับฟัสลูกีซูบูละร็อบบิกีกับเพศหญิงอีกสั่งผึ้งตัวเมียลูลูลาอ้าวทีนี้เอาแค่นี้ก่อนเพราะฉะนั้นกริยาคำสั่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้กริยาคำสั่งเพศหญิงสั่งกับสิ่งที่เป็นเพศหญิงไม่ใช่เพศชายเพราะฉะนั้นเราก็มารู้กันมาเรียนรู้กันว่าผึ้งเนี่ยเป็นอย่างไรมีกี่ชนิดในรังผึ้งเนี่ยรังผึ้งรังหนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วยผึ้ง3ชนิดหนึ่งก็คือเขาเรียกนางพญาผึ้งผึ้งนางพญาจะมีตัวเดียวเป็นตัวที่มีตัวใหญ่และยาวกว่าเพื่อนสองเขาเรียกว่าผึ้งตัวผู้ในรังหนึ่งมีเป็นหมื่นตัวนะครับสามเขาเรียกผึ้งงานผึ้งงานเนี่ยนะมีได้เพศเดียวคือเป็นเพศเมียทีนี้ตามข้อมูลที่เราได้เตรียมมาเนี่ยนะผึ้งตัวผู้เนี่ยไม่มีเหล็กในและลิ้นสั้นกินอาหารเองไม่ได้เพราะฉะนั้นผึ้ง้ที่ไปต่อยเราที่ว่าต่อยคนตัวเมียทั้งนั้นโดนตัวเมียต่อย้
โอ โอ
ผึ้งตัวผู้เนี่ยไม่มีเหล็กในลิ้นสั้นหาอาหารเองไม่ได้แต่จะรับอาหารจากผึ้งงานเท่านั้นผึ้งงานผึ้งงานก็คือเป็นผึ้งตัวเมียเท่านั้นแล้วผึ้งตัวผู้เนี่ยไม่มีหน้าที่อื่นนอกจากผสมพันธุ์อย่างเดียวในฤดูผสมพันธุ์เนี่ยผึ้งที่เป็นนางพญาผึ้งจะบินออกไปนอกรังไปสถานที่แห่งหนึ่งเนี่ยแล้วผึ้งตัวผู้เนี่ยก็จะบินตามไปตามเป็นฝูงเลยผสมพันธุ์ตัวทุกตัวเลยจะไปผสมพันธุ์กับผึ้งนางพญาผึ้งใช้เวลา 3-5 วินาทีต่อตัวต่อตัวต่อตัว้
โอ
ไอ้อัลลอฮ์สร้างมาผึ้งตัวผู้หลายๆตัวไปผสมพันธุ์กับตัวเมียตัวเดียวที่เป็นนางพญาไม่มีโรคไม่มีโรคแต่ถ้าคนลงไปทำงั้นเนี่ยโรคเอดส์โรคอะไรมากันแน่ทำไมเพราะอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมนุษย์ให้เป็นอย่างนั้นให้มีผึ้งนางพญาตัวหนึ่งแล้วผึ้งตัวผู้เป็นหมื่นตัวผึ้งตัวผู้มีหน้าที่เดียวคือไปผสมพันธุ์กับผึ้งนางพญาผึ้งเมื่อผสมพันธุ์เสร็จแล้วดูอัลลอฮ์สร้างผึ้งนะตายเลยเห็นไหมความมหัศจรรย์อัลลอฮ์สร้างมาที่ผสมพันธุ์เสร็จตายส่วนผึ้งตัวผู้ที่ไม่ได้ผสมพันธุ์กับนางพญาผึ้งจะถูกผึ้งงานซึ่งเป็นผู้ผึ้งตัวเมียกีดกันไม่ให้เข้ามาในรังคือไม่ให้มากินน้ำหวานในรังละตัวเมียคุมตัวผู้ที่ไม่ได้รับความสำเร็จหรือไม่ได้โอกาสในการผสมพันธุ์กับนางพญาผึ้งเนี่ยจะถูกผึ้งงานซึ่งเป็นผึ้งตัวเมียเนี่ยกันออกไปจากรังไม่ให้มากินน้ำผึ้งสุดท้ายก็ตายในที่สุดก็ตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นผึ้งงานทำหน้าที่อะไรบ้างผึ้งงานเป็นผึ้งตัวเมียอย่างเดียวเท่านั้นหนึ่งทำรัง
โอ้โห
สองซ่อมแซมรังแล้วก็ไปหาอาหารมาเพราะฉะนั้นทำรังก็ตัวเมียเอาซ่อมแซมรังก็ตัวเมียไปกินน้ำหวานจากเกสรผลไม้ชนิดต่างๆกลับมาป้อนอาหารกับตัวอ่อนก็คือตัวเมียเป็นผึ้งงานก็เลยผึ้งงานไงทำงานตลอด24ชั่วโมง
ครับ
แล้วไม่มีการอู้งานอัลลอฮ์สร้างระบบมาไม่มีใครอู้เหมือนมนุษย์นะเพราะฉะนั้นผึ้งเนี่ยอัลลอฮ์สร้างมาก็คือมีระบบของมันเลย3ชนิดผึ้งนางพญาผึ้งนี่ออกลูกออกหลานแล้วก็ผึ้งงานเนี่ยไปหาน้ำหวานเกสรดอกไม้ไปผู้ที่สร้างรังมานะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้อย่างไร เพราะว่านักวิทยาศาสตร์กว่าจะรู้ว่าผึ้งตัวไหนเป็นผึ้งอะไรยังไงเนี่ยนะมีหน้าที่อะไรกันเนี่ยต้องพิสูจน์ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ต้องสังเกตด้วยกับขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะมารู้เมื่อไม่เกิน500 ปีผมให้เลยใช่แต่นี่อัลลอฮ์บอกเลยผึ้งที่ไปกินน้ำหวานไปสร้างรังเนี่ยเป็นผึ้งตัวเมีย
ต้องตัวเมีย
ตรงนี้ตัวเมียถ้าแน่นอนถ้าเราจะดูสมัยก่อนที่ไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้ทางวิทยาศาสตร์เราเห็นผึ้งทำรังใช่ไหมกับตัวเมียกับตัวผู้ก็ช่วยกันนั่นแหละแต่ผึ้งเปล่าอัลลอฮ์กล่าวไว้ผึ้งเพศเมียเท่านั้นตัวเมียเท่านั้นที่ไปทำรังไปหาน้ำหวานจากดอกไม้แล้วก็ มาให้ตัวอ่อนในรังกินตรงนี้
ครับ
ซึ่งเนี่ยเป็นจุดที่บ่งบอกชัดเจนเลยว่าอัลกุรอานเนี่ยต้องมาจากพระเจ้าผู้สร้างผึ้งและก็สร้างสรรพสิ่งทั้งหมด